อุ้ยน่ารักจังเลยใครเนี่ย
อ้อมึง
ใครเอ่ยโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้
กูนอนอยู่ดีๆมึงมาแคะฟันกูทำไม
ย
อ้าวอยากแคะมึงแคะอ่ะ
อุ้ยขางตุ้ยหนุ่ยอุ้ย
เอาทีนี้ไม่แคะก้นตีนกูนี่เอาให้มึงพอใจกูนอนต่อ อ้าวงัดกูขึ้นมาอีกอะไอ้เอ๋ไม่ปล่อยกูเลยล่ะ
เอ้ยอย่ายุ่งกับลูกกูนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้อาหารเลย
โอ้ยขอโทษค่ะแกล้งเลยค่ะ
แม่กูก็ห่วงแต่แดกไม่ห่วงกูซักคำนี่แต่ฟันกูงอกกว่านี้นะมึงโดนแม่งกูจะหลับ ได้หลับแล้วช้อนกูอีกแล้วโอ้ ช้อนกูเป็นข้าวในหม้อเลย
เป็นไงหมูเด้งสบายไหมลูก
สิ่งที่ทำให้กูสบายคือให้กูนอนไอ้สัก
เอาละครับวันนี้เราก็มาอาบน้ำจูเด้งกันนะครับ
หมู
อ้าวยอมรับว่าเป็นหมูแล้วเหรอเนี่ยฮะ
นี่ก็จูแล้วกันในเวรเลยอย่ามาอาบกูอย่ามาอาบเอ้ยแม่ผมล้มแม่
แดกอยู่
ครับแม่ก็ไม่ช่วยกูเลยไอ้นี่ก็ลาดน้ำจัง
เยี่ยวต่างหาก
ฮะอะไรนะเฮ้ยนึกว่าน้ำเอ้ย โอ้แม่งหลอกกูใจหายเวบแม่แม่
ครับ
แม่แม่กูโดนแกล้งแม่แม่ แม่ เข้ามากัดแม่
อึ่งอ่างพันธุ์พิเศษตัวนี้เป็นอึ่งอ่างแอฟริกาเป็นอึ่งอ่างที่เติบโตในป่าชื้นตัวจะใหญ่
เข้ากัดกู
อ้วนกลมแดกเสือได้เป็นตัวตัวของมันมีลำตัวที่อ้วนกลมสมบูรณ์อวบอ้วนแน่นอืดพุงป่องระเบิดระเบิดแล้ว
อ้วนพองอะ
ไอ้หมูแดงไปกินดินทำไมวะนะหมูแดงอะ
เสือกเสือกเสือก
มาเดี๋ยวช่วย
เอาออกให้หน่อย
จับเหนียก
ไอ้เหี้ยกดสตรีดีว่าไอ้แม่ แม่จ๋ามันแกล้งหนูแม่เฮ้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูกูสาดเติมหนวดแม่งอย่ามายุ่งกับกูเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูไปไกลคิวแม่แม่ช่วยผมด้วยแม่เอาแล้วเอาแล้วแม่กูเดือดแม่เอามันเลยแม่เอามาเลยพูดออกไปแม่
ได้ลูก ขอแครอทเพิ่มได้ไหมคะ
เปความฮากันไว้ก่อนเอียดนะสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีเกมสุดมันสู้มาใหม่ Ash Echoes นะครับผมนะเกม SRPG ฟอร์มยักษ์แห่งปี แห่งปีเลยโอ้ยโนหัวปีทีรูดนะครับผมนะบริษัทนี้บอกเลยก็ชื่อเรื่องความมันจะพาคุณไปสนุกกับเกมข้ามแพลตฟอร์มมาใหม่รองรับทั้ง PC มือถือบอกเลยว่าเล่นได้ทุกที่โอ้โหจะอยู่ที่ไหนก็เล่นได้ตอนนี้ก็เรียกว่า cross platform Ash Echoes ครับภาพสวยสวยสวยแบบญี่ปุ่นนะแบบสวยมากเนื้อเรื่องดีมากเป็นเอกลักษณ์สุดๆใครชอบสายเนื้อเรื่องเสพเนื้อเรื่องนะโอ้โหบอกเลยว่าต้องเสพเลยเกมนี้ ของโคตรดีนะครับผมนะจะสู้แบบปกติหรือว่าจะสู้ auto ก็ได้นะครับผมนะพนักงานเนี่ยแอบเจ้านายเล่นนะอุ้ย ชักนำในทางที่ไม่ดี แต่มี auto นะบอกไว้ก่อนใครสนใจ pre-download ติดเครื่องไว้ได้เลยครับ บอกเลยว่าต้องมีนะเคลียร์มือที่ดีๆบอกเลยความมันมันจะระเบิดทะลุมือถือออกมา ดาวน์โหลดล่วงหน้าได้ทั้ง Android และ iOS นะครับแม่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม ยังไม่พอเกม Ash Echo นะครับผมนะ มีเซอร์ไพรส์ครับ โอ้โห เราบอกเลยว่าใครที่เป็นสายแบบคอเกมนะแล้วแบบโอ้โหชอบแบบอยากจับแบบสัมผัสได้นะ ถึงงงถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียว Thailand Game Show 2024 ครับ โอ้ยบอกเลยว่าเจอแน่นอนนะครับผมนะ ต้องไปรับชมกันเลยนะครับผมร้องว้าวแน่ แล้วมา tag team ความมัน สนั่น multiverse ไปด้วยกันเถอะครับ โอ้ยหลอดเลย ขอกระซิบไว้หน่อยว่า เสียงพากย์ญี่ปุ่นโคตรดี
流星雨と化し。
สารคดีอึ่งอ่างพันธุ์พิเศษตอนที่2การเจริญเติบโตของอึ่งอ่างเด้งอึ่งอ่างเด้งเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งแต่เกิด
ชักปืนโคตรลื่นเลยเยี่ยยังป้าควย
ไม่ดื้อไม่สนไม่ก้าวร้าว
ปีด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 ออกจากบ้านกูไปตอนนี้เลยนะ
สมัยเด็กๆอึ่งอ่างเด้งติดแม่เป็นอย่างมาก
แต่แม่ไม่ติดกูเลย
แม่หิวแครอทจังเลย
กูเปียกหมดแล้วแม่แทนที่จะนอนที่ดีๆว้ายจะถีบกูหรือเปล่าเนี่ย
อึ่งอ่างเด้งรักความสะอาดอันนี้หมาบ้านใครเปื้อนมาเนี่ยเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอึ่งอ่างเด้งสามารถปีน ซ่อมท่อหรือเปล่าเอ้ยทำอะไรเจริญเติบโตโดยนำแม่เป็นแบบอย่าง
ก้าวซ้ายก้าวขวาก้าวซ้ายก้าวขวาก็ปีเป๊ะ โอ้แม่เต็มเต็มจดเมื่อกี้แม่หอมใจมากแม่ขออีกรอบแม่แม่บอกหนูชอบแม่
วิวัฒนาการของอึ่งอ่างเด้งนั้นค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆแต่ว่าแข็งแกร่ง
ถ่ายอะไรเจ๊ๆฮะมีค่าเข้าเปล่าเอาแครอทมา กูจะเคี้ยวไม่ได้เดี๋ยวกูกล้องมึงกูเคี้ยวได้แน่ที่มาเด้งแดนสองไม่ได้มาโชคช่วย <laughs> เป็นไงไอ้เหี้ยปากกูดีถึงโดนจับเข้าคุกอย่างเงี้ย <laughs> พูดถึงไอ้โอ้โหบอกเลยว่าขนลุกถึงนั่น
มึงเข้าไปติดเองไม่ใช่เหรอวะฮะ
เฮ้ยอย่าพูดไปกูกัดแม่ง
เอ้ยหมูแดงหมูแดงเอ้ยอย่ากัดอย่ากัดนะกลัวแล้วพี่
ไอ้กูต้องขู่แม่งเอาแม่เอาไหมมึงมาสักทีไหมฮะไอ้ชาเอ้ยนี่นั่งยองจะหำขาดนะเนี่ย แม่งเอ้ยเข่าแป๊บนี่แม่แดงแดนสองแม่กลัวเว้ยขนลุกขนพองโอ้ขี้หดตดหาย
อะเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้งเอะอะเด้งเด้งเด้งเฮเฮเฮ
เจิบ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  เจิบ เอ๊ะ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 ใครเล่นกับมึงฮะไอ้สักงูเนียงกูเคิมหน่อยมึงทำไม่ได้ใจชักกูกัดแม่ง มึงได้จงได้ใจแล้วฮะนี่มันอยู่กับกูนะ กูกัดแม่งมึงเห็นหูกูบินนะกูบินนะเอ้ยเอ้ยมันอยู่กับกูแม่แม่ช่วยผมด้วยแม่แม่
มึงเรียกแม่เหรอฮะมึงเรียกแม่หรือไง นี่ตีตูดเลยโอ้สีชอบค่ะ
โอ้ยแม่กูซาดิสด้วยเนี่ย แม่กูชอบแล้วกูจะพึ่งใคร
เด้งไปไงแม่แกยังชอบเลยเห็นไหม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 
กูต้องกอบกู้เอกราช โอ้โหมือใหญ่ชิบหายนะกัดยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมือเล็กๆเลยเนี่ย เฮ้ย นี่นะนี่กูกัดกูกัด กัดเอ้ยแต่กูไม่กล้าเคี้ยวกูกลัวเจ็บแขว กูเหล่เงี้ยกูมองแรงแล้วแม่กูก๊อปมาเลยเนี่ยนี่โอ้ยไปตีแม่กูโชว์แม่ช่วยผมด้วยแม่
โอ้สีชอบเขา